อ่ะทุกคนอยากจะวันนี้อยากจะมาพูดเรื่อง การบ่นนะคะนิสัยการบ่นเนี่ยก็คือเมื่อเราเดินเราตระหนักรู้ว่าเราอะคือจิตวิญญาณ เราคือจิตวิญญาณ มีจิตวิญญาณวิญญาณ และมนุษย์ดำเนินพร้อมกันเป็นวันเนส เราไม่ใช่มนุษย์ในโลกนี้โดยใช้ชีวิตตามความคิดสมองฝ่ายเดียว เราใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอกเพราะฉะนั้นการแสดงภายนอกก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตภายนอกให้มันสอดคล้องกับภายใน อยากจะพูดวันนี้คือเรื่องการบ่น คือการบ่นนี่มัน มันอ่ะ มันเป็นพิษมันเป็นเป็นเป็นโปรมันเป็นสิ่งที่ มนุษย์อีโก้เนี่ยจะไม่รู้ว่ามันเป็นพิษภัยร้ายแรงมาก คือมันมัน เป็นการทำ ทำให้เหตุการณ์มันวนอยู่ที่เดิมโดยการบ่นการบ่นอีโก้จะขับเคลื่อนด้วยภาษาพอได้ พอบ่นออกมา ได้ยิน คือโมโหอะไรก็ตามแต่ บ่นออกมา บ่นบ่นทุกไปหมดเยอะแยะเนี่ย แล้วก็ได้ยินอีกรอบแล้วก็เกิดอารมณ์ สั่นสะเทือนลบก็จะดึงดูด เหตุการณ์ลบๆขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นอยากจะอยากจะอยากจะคุยเรื่องนี้เรื่องเรื่องการบ่นว่าทุกคน อย่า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 ได้บ่นให้สำให้ตระหนักรู้ไว้เลยว่า ให้เลิกบ่นซะ โอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปต่อไปเราตระหนักรู้แบบนี้แล้วอ่ะจงระมัดระวัง ถ้าจะบ่นอะไรเนี่ย คือให้อึบไว้เลยอย่าเอามันออกมา ไอ้คำแย่ๆบ่นดินฟ้าอากาศบ่นนู่นบ่นนี่บ่นคำแย่ๆที่แย่ๆเพราะการบ่นมันคือการทำให้เกิดอีกซ้ำอีกอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นถ้าจะพูดอะไรก็พูด ความจริงคำจริงออกมาให้ชัดเจนและจบ อย่าบ่น นะคะเพราะการบ่นนี่คือการ ทำให้เกิดอีกครั้งหนึ่งในโลก ในโลกมนุษย์อ่ะ การดำเนินไปในชีวิตของโลกอีโก้อ่ะ คือการวนลูปวนซ้ำ ในความอ่าในในวงจรลบคืออารมณ์ลบๆคลื่นความสีความถี่สั่นสะเทือนที่ลบ มันจึงให้มีการบ่นด้วยอารมณ์ลบๆแล้วก็พูดซ้ำออกมาให้เกิดอีกรอบนึงวนลูป แต่ถ้าเรา แต่เราแบบถ้าเรารู้ว่าอ๋อเราเป็น เราใช้ชีวิตจิตวิญญาณเนี่ย เราจะระมัดระวังคำพูดที่แบบ ถ้าโมโหก็แสดงออกไปปังโมโหเลยแล้วก็จบแต่อย่าไปบ่นนั่นบ่นนี่โดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ถ้าไม่บ่นไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยชีวิตก็จะวนลูปและวนซ้ำอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะ จงจงพึงสังวรคือให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้อยู่กับปัจจุบันตลอดจะได้ไม่ต้อง เอ่อ คือไม่ต้องบ่นมันอ่ะ เพราะการบ่นมันคือการเป็นชีวิตมนุษย์อีโก้ เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะคือให้ ก็จะบ่นอะไรนี่หุบหุบปากเลยอึ๊บ ให้จำไว้เลยการบ่นคือการทำซ้ำทำให้มันเกิดขึ้นอีกรอบนึง เหตุการณ์ทุกอย่างอ่ะมันแม้แต่ห้านาทีมันก็ผ่านไปแล้วมันคืออดีต ถ้าคุณพูดซ้ำอ่ะแสดงว่าคุณอยากให้มันเกิดอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าพูด คือผ่านแล้วผ่านเลย เราไม่มีอดีต เราไม่มีอนาคต เรามีปัจจุบันจำไว้ ปัจจุบันอารมณ์ขณะเท่านั้น โอเค ตามนี้